ความลับของคน อยากมีรักใหม่วัยห้าสิบ ดร.ดาริ่งจะมาเล่าให้ฟังว่า เอ่อถ้าเราอยากมีรักใหม่ในวัยห้าสิบนี้เราควรจะทำยังไงบ้างนะคะเริ่มต้นนะคะ ดูที่เอ่อเริ่มที่ตัวเรานี่แหละค่ะว่าเราต้องมีความมั่นใจค่ะมั่นใจ เพราะว่า ความมั่นใจเนี่ยทำให้เราเจอคนรักใหม่ได้ให้ ให้มั่นใจว่าผิวพรรณเรานี้แบบสามารถที่จะดึงดูดคนรักใหม่ได้ แล้วก็ให้ เอ่อมั่นใจในประสบการณ์ของเรา มีความเป็นตัวของตัวเอง มั่นใจในประสบการณ์ของเรา เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะแสดงความเป็นตัวตนของเรา นะคะ เมื่อเมื่อเรามั่นใจแล้ว เราก็ไปขยายวงสังคม ขยายยังไงคะ ขยายโดยการที่ไป เอ่อทำกิจกรรมที่เราชอบอะค่ะ เราชอบ เรียนหนังสือเราก็ไปศึกษาต่อ เราก็จะเจอ เพื่อนใหม่ คนรักใหม่ได้ หรือเราชอบออกกำลังกาย เราก็ไปยิม เราก็เจอคนรักใหม่ได้นะคะ ที่ยิมนะคะ ลักษณะอย่างนี้เราก็ต้องเปิดให้ผู้คนเข้ามา เจอเราได้ เมื่อเจอแล้วเขาก็อยากจะคุยกับเรา ก็ให้คุยแล้วก็สนทนาใน ในเรื่องที่เหมือนเหมือนกัน ชอบเหมือนเหมือนกันนะคะ คุยด้วยความจริงใจ สื่อสารให้ชัดเจนว่าค่านิยมเราเป็นยังไงนะคะ เอ่อ เรามีความคาดหวังอะไร ให้เราคุยออกมา เมื่อเมื่อเขารู้ว่าเราเนี่ยสามารถไปกับเขาได้ เขาก็จะมา มีความสัมพันธ์กับเราต่อ หลังจากนั้นก็ให้ใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่จะมีคนรักที่ใช่นี้ต้องใช้เวลาค่ะ ใช้เวลาเรียนรู้นิดนึง อดทนนิดนึงนะคะ ตัวเราเองก็ต้องมองโลกในแง่บวก คิดบวก มองมองอะไรก็ขอให้มองบวกนะคะ ทำให้เรามีความสุข แล้วคนที่มาอยู่ใกล้ๆเราก็มีความสุขกับเราไปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ดร.ดาริ่ง ปิ๊งรักใหม่ด้วยนะคะ